นั่งก็ได้
ไม่เป็นไรโดนเรือไม่ได้ลูกเราไม่เป็นไร
อยู่ที่เจตนา
เอ๊ะหนึ่งหนึ่งสองสามยิ้มหน่อยเออตรงนี้ดิสวยๆเว้ยเอาอีกทีนึงนะปั๊บก็ไปสามภาพจบ
มีฮาร์ดหน่อยสิ
คนนั้นไม่ยิ้มหรอกหนูไอ้ก้อยข้างล่างยิ้ม
มีคนข้างหลังไม่ได้สั่งเสือกยิ้มเอ้าไม่ไม่มีฮาร์ดเหรอ เอาขออีกภาพหนึ่งไอ้ตากล้องตัวจริงเข้ามาแล้ว
กล้องกล้องมืออาชีพ
เออตัวเล็กถ่ายดีๆ
แต่คนถ่ายงั้นๆหาได้ตามแยกสี่แยกไฟแดงทั่วไป
กระเป๋ากล้องหาไม่เจอ
อยู่ในรถ
ยัง รถเบนซ์เหรอ
อ่ะมั้งนิมนต์ย่ามก่อนเลย
ไปถ่ายกับพระเราไปถ่ายกับพระไปเดี๋ยวถ่ายให้
ครับ
ไปถ่ายกับพระไป
ไอ้ท้อไอ้พัดมันเอาไปบ้านเลยนะ โอ้สวยหลายเลยนะเขาพี่ ไม่ใช่หรอก
นี่จะกลับกับอาจารย์เป็น
เสร็จแล้วก็ได้มนต์ขึ้นรถกลับบ้าน เฮ้ยอย่าพาใหม่ไปตากแดดอีกแล้ว
มันมืด
สภาพช่างภาพ ผมไม่เชื่อคนเนี่ย ต้องจ่ายค่าช่องแล้วล่ะ YouTube อ่ะ
ผมพี่ไปรถไหนเนี่ย ต้องไปไหนไปไปเออ
อะไรมึงไงเนี่ย
เขาไป
YouTube YouTube
YouTube
ให้ฉลองพระใหม่ปะเนี่ย ฉลองฉลองพรุ่งนี้ ก็ไปวัดเดี๋ยวไปส่งวัดจะไปบ้านก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ถ้าฉลองถ้าฉลองวันนี้ก็ซื้อเหล้ารอเลย
จะไปฉันครับฉันเล่นด้วยไม่ได้ แต่อาจารย์แบนน่าจะเตรียมมาให้แล้ว เอามาล่อเอาล่อเอาล่อ
อ๋อเสร็จสิ้นนะครับ
ไปกลับบ้านได้วันเดียว
เป็นอันว่า
ตามาห้อย ก็นั่งรถใครไปอ่ะ
เสร็จสิ้นพิธี
กลับเบนซ์ดิมาไม่กลับเบนซ์ใช่ไหมโล
เออ ไปคันไหนก็คันนั้นแหละ จะเดินจะเหินก็ระวัง ล้มไปกางเกงในไม่ได้ใส่